เพราะเราต้องมีทั้งบุคลากร นะครับต่างๆ ค่าใช้จ่าย ที่พี่น้องได้โฉนดนี้ไปวันนี้พี่น้องเสียค่าธรรมเนียมเพียงแปลงละ130 บาทใช่ไหม110 บาท พี่น้องค่าใช้จ่ายเพียง110 บาทต่อ1แปลง ส่วนที่เหลือเนี่ยรัฐบาลเป็นคนจ่ายให้พี่น้อง ถ้าพี่น้องไปออกเองเนี่ย ไปยื่น คำขอออกโฉนดเอง ถ้าหลักฐานพี่น้องครบหมดแล้วพี่น้องค่าใช้จ่ายอย่างต่ำที่สุดเนี่ยประมาณ 3,500 บาทโดยประมาณต่อ1แปลง นะครับ และวันนี้เนี่ยรัฐบาลเป็นนโยบายรัฐบาลพี่น้องจ่ายแค่110 บาท ที่เหลือรัฐบาลดูแลให้หมด และก็พี่น้องมีความเร็วด้วยลงมาปั๊บภายในปีนึงเนี่ยภายใน 7-8 เดือนต้องเสร็จหมด วันนี้ จากนโยบายเดินสำรวจเนี่ยในสายนี้ครับมีอยู่ 4-5 จังหวัดที่ต้องดูแล น่านแพร่ลำปาง เชียงราย เฉพาะที่น่านเนี่ยปีนี้เราออกโฉนดได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 2,300 แปลง นะครับ
จะเกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทย สิ่งเดียวจำไว้ว่าคนไทยต้องมีกิน ปรัชญาแบบเศรษฐกิจพอเพียงแค่ได้ยินสำเนียงก็ชื่นอกชื่นใจ พึ่งพาตนเองแบบมีศักดิ์ศรีกันด้วยใจ พวกเราชาวไทยจะมั่นคงและยั่งยืน มั่นคงและยั่งยืน